สวัสดีครับ DRMK EQK วันนี้ก็จะมาแนะนำ ตัว RC Joint นะครับ เป็นการออกแบบจุดต่อนะครับ ซึ่ง ในการออกแบบจุดต่อเนี่ยเราก็จะต้องออกแบบตัวคานมาแล้วนะครับ เราก็จะรู้หน้าตัดของคานแล้วก็เหล็กเสริมที่ใช้นะครับ แล้วก็ออกแบบเสามาแล้วนะครับ เราก็จะรู้ขนาดของหน้าตัดเสาแล้วก็เหล็กเสริมที่ใช้เหมือนกัน นะครับเราถึงจะมาใช้ตัวนี้ได้นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ RC Joint นะครับนี่ตัวตึงเลยเพราะว่า มันก็เลยต้องใส่ข้อมูลทั้งเสาแล้วก็คานนะครับเรามาดูข้อมูลที่ต้องใส่กันนะครับ ก็จะมีวัสดุนะครับ วัสดุเนี่ยก็กำลังอัดของคอนกรีตนะครับ แล้วก็เหล็กเสริมนี่ผมก็ ใช้เวลาอยู่เยอะเหมือนกัน เพราะตอนแรกคิดว่าใช้เหมือนกัน แต่คิดว่าเดี๋ยวต้องมีใครมา ทวงผมแน่ๆเลยนะครับ ว่าในเสากับในคานอาจจะใช้เหล็กขนาดไม่เท่ากัน <laughs> ใช่ไหมครับ ผมก็เลย งั้นทำแยกดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในเสากับในคานเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เหล็กเสริมแยกกันได้นะครับ เผื่อว่า จะใช้เหล็กไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ผมก็จะใช้ในเสาเนี่ยเป็น HD 40 DB 25นะครับ ในคานก็จะเป็น DB 20นะครับ แล้วก็เหล็กปลอกนะครับ อันนี้เหล็กปลอกขอใช้เหมือนกันก็แล้วกันนะครับ แต่เหล็กปลอกอันนี้จะหมายถึงเหล็กปลอกที่เราจะใช้ในตรงจุดต่อนะครับ <laughs> ไม่ใช่ในเสาหรือในคานนะครับ เราใช้ เหล็กในเสริมยืนในเสา แล้วก็เหล็กเสริมนอนในคานเนี่ยมาเพื่อใช้ในการคำนวณกำลังโมเมนต์ดัดนะครับของหน้าตัดนะครับ ต่อมา จุดต่อเสาคานนะครับ ที่จะต้องเลือกก็จะเป็นเรื่องของการยึดรั้งของจุดต่อนะครับ ซึ่งก็จะมีแบบยึด4ด้าน อันนี้กำลังก็จะได้เยอะ เพราะว่ามันจะมีผลของ confinement หรือการอบรัดเนี่ยที่ดีที่สุด แล้วก็ <coughs> ถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยค่ากำลังก็จะลดลงนะครับ3ด้าน อันนี้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ2ด้านนะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับ คือ2ด้านก็ต้อง2ด้านที่ตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ในมาตรฐานมยผ.จะมีรูปเขียนไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูได้ หลังจากนั้นก็จะเป็นจำนวนปลอก ในจุดต่อนะครับ ในจุดต่ออย่างนี้ ถ้าเราใส่เยอะไปเนี่ยโปรแกรมก็จะแจ้งเตือนมา ก็คือต้องใส่อย่างน้อยๆ2นะครับ ถ้าใส่1เนี่ยก็จะโดน ผมบ่นนิดนึงแล้วผมก็จะเปลี่ยนให้เป็น2นะครับ ก็คิดว่าอย่างน้อยๆ2ดีกว่า <laughs> ขอโทษ เดี๋ยวค่อยมาต่อรองกันทีหลังนะ ต่อมาข้อมูลของหน้าตัดคานนะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างคาน ความลึกคานนะครับ แล้วก็ระยะหุ้มคอนกรีตนี่เราก็แยกเหมือนกันนะเผื่อหุ้มไม่เท่ากันอีก อันนี้แล้วแต่ดีเจอลูกค้าเยอะ <laughs> เราก็เลยเตรียมไว้ก่อน เพราะว่าถ้าแก้ตั้งแต่ตอนที่ทำเนี่ยมันจะง่ายกว่ามาแก้ทีหลังนะครับ บางทีผมลืม คือแบบว่าเขียนไปเยอะ <laughs> ต้องเรียกความจำก็เลยทำไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มีเหล็กบนนะครับจำนวนเหล็กบนจำนวนเหล็กล่างนะครับ NT แล้วก็ NB ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของเสา อันนี้เราก็จะมีให้ใส่เป็นแรงเฉือนแผ่นดินไหวนะครับ อันนี้ก็จากโปรแกรมที่วิเคราะห์ออกมานะครับ ว่าแผ่นดินไหวเนี่ยทำให้เกิดแรงเฉือนที่โคนเสาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่เครื่องหมายนะครับต่อมาก็จะมีขนาดของเสา แล้วก็เหมือนกับที่เราใส่ในเสาเลย ก็จะมีจำนวนเหล็กเสริมนะครับ แล้วเหล็กยึดจริงๆเหล็กยึดก็ไม่ต้อง <laughs> แต่ว่าแล้วแต่มันไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็จำนวนหุ้มคอนกรีต แต่ว่าผมก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็ปี้มา อันนี้ก็จะเป็นรูป แผนภูมิ การที่เกิดแรงให้ดูเฉยๆเพื่อประกอบกับรายการคำนวณนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแท็บนะครับให้ดู3แท็บก็คือหน้าตัดเสา แล้วก็หน้าตัดคานนะครับ แล้วก็ตัวจอยนะครับ ส่วนในรายการคำนวณเนี่ยอันนี้ก็จะมีแค่ intermediate กับ special นะครับ เพราะว่าของ ordinary ไม่ต้องไม่มีนะครับ อันนี้ก็ตามมาตรฐานของมยผ.นะครับ <laughs> พยายามทำอยู่ ก็ลองดูนะครับ ก็คือมันคงทำทุกอย่างไม่เสร็จภายในครั้งเดียวหรอก แต่ผมก็คิดว่า อย่างน้อยๆเราได้เริ่มหย่อนขาเข้าไปก่อนนะครับ ในการเริ่มต้นแล้วก็ หวังว่าถ้ามี ผู้มีอุปการะคุณช่วยกันสนับสนุนเนี่ยครับ ก็จะได้มีกำลังใจทำต่อๆไปนะครับ ทีนี้ <coughs> รายการคำนวณเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ <coughs> โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะเช็คค่า minimum ก่อนว่า AV ที่ minimum เนี่ย น้อยที่สุดเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ เราก็จะเช็คกับ ตัวเหล็กปลอกที่ใส่เข้าไปนะครับ ว่าที่เราใส่เข้าไปเนี่ยใส่มากกว่า minimum ที่ต้องการหรือเปล่าอันนี้นะครับ ต่อมาก็จะคำนวณ joint area AJ นะครับ แล้วก็จะคำนวณกำลังเฉือนมากที่สุด นะครับของตัว joint นะครับหลังจากนั้นก็มาเช็คกับตัว joint shear ที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ AS1 AS2 ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเสริมบนกับเหล็กเสริมล่างในคาน อันนี้เราก็คิดแบบเต็มที่เลยนะครับ เพราะนั้นรายการก็จะไม่ยุ่งยากทีนี้ที่มีแถมขึ้นมาก็คือในกรณีของ Special นะครับ คือใน Special เนี่ยจริงๆมันจะอยู่ในการออกแบบของเสานะครับคือเขาจะมีข้อกำหนดไว้ว่ากำลังของเสาเนี่ย จะต้องมากกว่า กำลังโมเมนต์ดัดของคาน ผมเรียกว่ากฎ6ส่วน5นะครับก็คือกำลังโมเมนต์ดัดของเสาเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ6ส่วน5เท่าของกำลังโมเมนต์ดัดของคานแต่มันตอนที่ออกแบบเสาเราทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลให้ใส่ของคานนะครับในกรณี Special ผมก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่รู้ข้อมูลของเสาและก็คานนะครับก็จะเป็นอันนี้ก็จะคำนวณไว้ให้นะครับเพราะว่าเรารู้หน้าตัดคานแล้วก็รู้เหล็กบนเหล็กล่างนะครับผมก็คำนวณกำลังโมเมนต์ดัดออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เอามาเช็คดูนะครับ6ส่วน5ก็คือ 1.2 นะครับเพราะฉะนั้น ในกรณีของ Special เนี่ยเสาจะต้องแข็งแรงกว่าคานอย่างน้อยๆ 20% นะครับตามกติกาอันนี้เป็นกฎที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ ลักษณะของ strong column weak beam นะครับเป็นปรัชญาของการออกแบบเสาที่สำคัญเลยทีเดียว นะครับก็ เลยเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับแถมไว้ให้สำหรับกรณีที่เป็น special นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ report นะครับอันนี้โหลด save ก็ได้ตามปกตินะครับ report ก็จะมีอยู่ 3 หน้านะครับก็จะมีข้อมูลนะครับข้อมูลของเสาข้อมูลของคานนะครับ ว่าใส่ยังไงนะครับ แล้วหน้าที่ 2 เราก็จะเป็นการคำนวณของตัวจอยนะครับอันนี้เป็นกรณีของจุดต่อความเหนียวพิเศษนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ที่จริงตัวจอยนี่เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า จากการไปสำรวจหลังจากที่อาคารเกิดแผ่นดินไหวส่วนใหญ่จะวิบัติ <laughs> พอจอยวิบัตินี่อาคารมักจะ รอดยากนะครับเพราะนั้นเราต้องป้องกันตัวจอยให้ดีๆนะครับผมก็ยังคิดว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็ใส่เข้าไปไม่กี่เส้นเท่านั้นเองนะครับเราเลือกให้เป็น แบบพิเศษไปเลยดีกว่า <laughs> ทีนี้เราทำง่ายมากเพราะว่าโปรแกรมนี้มันดีมากๆเลยนี่ไม่ได้เชียร์ของตัวเองนะ <laughs> เสร็จแล้วก็จะเป็นรูปนะครับรูปผมก็วาดแบบง่ายๆก็คือเอาแค่ เส้นริมสุดนะครับของเสามาจะได้เห็นง่ายๆนะครับแล้วก็ใส่ปลอกไปกี่ปลอกให้ดูนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มปริ้นดูซิ อันนี้ผมก็เช็คไปด้วยนะ <laughs> มันใช้งานได้หรือเปล่า PDF Creator นะครับแล้วก็ print แล้วก็ merge นะครับ ถ้ามันเรียงอยู่แล้ว 1 2 3เนี่ยนะครับเราก็คลิก merge all ได้เลย แล้วก็ continue แล้วก็ save นะฮะก็จะเป็นรายการอันนี้ก็รายการคำนวณเลยออกมาไม่ยากแต่ผมว่า น่าทำอยู่นะครับ อันนี้โอเคมากๆเลยนะ โอเคนะครับสำหรับจุดต่อก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ